ไหนๆก็ไหนๆแล้วทิ้งทวนดีกว่าคู่สุดท้าย
แป๊บนึง
คนนี้ก็เดินวงกลมแล้วใช่ไหม
ไหนดูดิ
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
เออ
เขาวงกลมมา
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นคุณวงเองหรือเปล่า
ไม่มีปากกา
ไม่มี
เออ ยังไงสมิธ
ตอนตอนโชว์ได้ไหมเพราะตอนโชว์ก็อาจจะมีรอไว้ดูตอนโชว์ได้ไหม
โอ้ยรอทำไมอะมาแล้ว
บูมอย่าออกอาการ
มาแล้วรอทำไม
จะรอจะลงจะรออะไรไม่รอแล้ว
เออ เออไม่รอแล้วนับหนึ่งสองสามสี่สมิธ
บูมบูมบูมเอาเสื้อมาคืนน้องให้น้องใส่เสื้อ
ให้เขาเถอะ
งั้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่คืนอ่ะคุณมาใส่ให้เขา
นี่ นี่ตรงๆนะตอนเนี้ยไม่เหมือนสีทีมเหมือนสีชมพูมากกว่า ใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อฮะ
อันเนี้ยคือเหตุผลหนึ่งเลยนะ
ว่า
พี่บูมอ่ะมันชอบเล่นละครพีเรียด
เออได้ดูผู้ชายถอดเสื้อเหรอ
อ๋อแบบถอดเสื้อ
ตลอด
ทีมครบหมดแล้วมองสิฮะว่าทีมของเราเป็นยังไงบ้างกลมกล่อมขนาดไหนเออบอยว่าไง
ครับ ก็หันไปเห็นลูกทีมผมเห็นหน้าป๊อปถากูลก็รู้สึกเหนื่อยแล้วครับ
ไม่แต่แต่แต่จริงๆนะหนูชอบแบบงานนี้มากเลย
ยังไงยังไง
ทีมคุณมีอาหารเยอะแน่นอน
เอาแน่นอน
แน่นอน
เออ
ได้กินตลอดเลยฉันอะ
ทีมครับอ๋อผู้
กินตลอด
support ไง
ใช่
ไม่แล้วทีมสีฟ้าเป็นยังไงอ่ะ
เขามีคุณค่าเหมือนกันนะ ว่าจะไปพี่บอยพี่บอยเอารถเข็นเข็นกลับบ้าน
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นก้าวเป็นไงบ้างเห็นเพื่อนร่วมทีมแล้วเป็นไงบ้างฮะ
แข็งแกร่งครับ
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ทีมโตใครเป็นตัวเก่งของทีมเรามั้ง
ผมให้ดีแลนเลย
เออดีแลนนี่ศิษย์รักผมดีแลนดีแลน
ใช่ใช่ดีดีแลน
แปดปอกเลยเหรอ
เออใช่
ใช่ผมจะให้ดีแลนเล่นเก้าสิบนาทีเลย
เออ นี่
คิงก่อนบ่ายก็ใช้ได้อยู่วิ่งไม่หมด
เออ
ปีนี้ไม่เป็นโกด้วยนะคุณคิงนะ คิงจะมาหาเสียงอะไรไม่ได้นะ
อ๋อเก้าสิบนาที
โอเคกราฟบ้างกราฟบ้างเห็นทีมคุณแล้วเป็นยังไงบ้างฮะกราฟ
ครับผม โอ้โห
ผมคุยกับกัฟแล้วว่าทีมเราปีนี้ค่อนข้างดวงดี
ใช่ไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันปีนี้
ใช่เราได้นักเตะที่วิ่งเยอะๆมา
ใช่เรียกได้ว่า basic แน่นทุกคนไม่ใช่แค่แน่นแน่นแค่ basic อย่างอื่นก็แน่น
อ่า
กล้ามกล้าม หมายถึงกล้ามฟิต
ฟิต ร่างกายก็แบบ
ร่างกาย
แน่นแบบ พร้อมไงแต่จริงๆอะถามแค่กัปตันไม่ได้นะกัปตันอะมั่นใจในลูกทีมเขาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกทีมเนี่ยพอเห็นกัปตันอะรู้สึกยังไงบ้าง
เออ ใช่ เอานี้ดีกว่าณ
ไม่ต้อง
เดชน์เพิ่งกลับขึ้นมาเลยณเดชน์เพิ่งกลับขึ้นมาเลย
อ่าโอเค
คุณบูมไปเลยฮะไปหาณเดชน์เลยฮะนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู้น
โน่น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 แหม
เออ
อุ้ยเจอแล้วคุณแม่
เมากล้ามครับเมากล้าม
ยังไงคุณคุณลงมาข้างล่างไหม คุณลงมาข้างล่างไหม
เอออ่ะมามามา
แกถามว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่อยากรู้ว่าพอเห็นกัปตันเนี่ยทีมเราเนี่ยผู้นำทีมของเราเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกมั่นใจเบอร์ไหนแบร์
ไม่ไม่อยู่นี่
ไม่ให้ช่วยส่งไมค์ให้ณเดชน์ช่วยส่งไมค์ให้หน่อย ใส่ใจก่อน
มั่นใจมากครับผม
เออ
มั่นใจครับ ครับ
ปีนี้ยิงประตูนะ
นะ
เราจะยิงประตูในในเกมให้ได้
ผมรู้สึกว่าเราคนละลูกเลยครับปีนี้
เอ
เฮ้ย
อ นี่ นี่ไม่ธรรมดา
อ้าวมีมีแค่คนมีแค่คนละลูกเอง
คนละลูกของเราเป็นไง
มีสองลูก
อาทีมเราบ้างสีฟ้านายแล้วกันนายเชิญหน่อยฮะนาย
เชิญครับเชิญครับ
เอ อ ถามถึงความมั่นใจที่อยู่ทีมนี้
มั่นใจพี่บอยมองหน้าผมแล้วบอกว่า
เออ
มีแค่นายคนเดียวแหละที่รักพี่
แล้วก็นี่ มีเก้ามีเก้าด้วย
เออมีเก้ามีเก้าเออ
มีเก้าคุณดูฟิต firm ไหมครับ วิ่ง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 เป็นไงบ้าง
ยืนสิบนาทีให้ไหวก่อน
ไหวไหวต้องบอกเขาไปเลยว่าไหว
ดูมีอนาคต
ยืนสิบนาทีให้ไหวก่อน
เออ
แต่ไม่เป็นไรให้
ยังไม่หมดแค่นี้ฮะยังมีจูเนียร์กับฟุกอีกคุณได้ไปต่ออายุไหนออกมาหน่อยแล้วฮะ
ยังไงคะ อ่ะ
ใครฮะ
ออกมาหน่อยฮะนี่
อ่า
อ่า
ฟุกและจูเนียร์ครับเชิญครับ
อ่า มาดีมาดี
จูเนียร์กับโฟกเชิญครับ
เออ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
นี่
เป็นยังไงบ้างพอเราเห็นกัปตันทีมของเรา
โอ้สบายใจได้เลยเป็นพี่เกรซครับผม ปีแล้วก็พาชนะไปแล้ว
อ่า
โอ้
ใช่
อยู่อยู่ทีมพี่แกแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอุ่นใจไหม
อุ่นใจครับผมทั้งชนะในเกมนอกเกมได้ไปไหนต่อนะพี่
เป็นไงได้ได้ได้อยากไปไหนบอกโอเคครับ
ได้ไปต่อด้วย อ่า
เออเออบอยว่าไงบอยกระซิบอะไรบอยบอยเล่าบอยเล่าหน่อยเร็ว
ป่าอ๋อกำลังคุยเฉยๆว่าน้องคนนี้ที่เขาเล่นที่หยดไงดังๆอ่ะที่หยดอ่ะ
เออเออ
แต่ว่าปีนี้ ได้ที่สองจ้ะได้ที่สอง ปีนี้ได้ที่สอง
ปีนี้ไม่ใช่ที่หยดเป็น
ที่สองได้ที่สอง
เออ
ถามลูกทีมคุณบ้างดีกว่ามั่นใจเฮียบอยของเรายังไงบ้าง
ครับ
มั่นใจไหม
และน้องก้าว
ไม่มั่นใจตรงไหนก่อนดีกว่าอ่าไม่มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจครับมั่นใจโอ้โหดู
มั่นใจเพราะอะไรฮะ
ดูในทีมนี่คือแบบฟิตฟิตฟิตกันทั้งนั้นเลย
พูดถึงใครพี่คิงเหรอ
มั่นใจอะไรผิดไปบ้าง
อ่าปีนี้คิดว่าเราจะทำประตูได้ไหมฮะ
เออ ผมได้อยู่กองหลัง ได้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 
ได้ได้ไปก่อนได้ไปก่อนเออ
อ๋อมีรุ่นพี่คอยติวบอกว่าได้ไปก่อนได้ไปก่อน
เออ
ได้ไปก่อนได้ไปก่อน
เออ
เอาให้ได้เอาให้ดี
วันนี้ เดี๋ยวปีนี้คุณนายสันโวเลยปังปังสองลูก
นี่รอติดตามเลยนะฮะเอางี้ดีกว่าสองคนนี้มาจากคุณได้ไปต่อเนาะเออ
รอติดตาม
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ ฝากละครหน่อยสิฝากละครหน่อยสิฮะ
ครับผมก็
เดี๋ยวฝากฝากละครใกล้ๆกันบ้าง
อ่าคุณได้ไปต่อ
ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่สองแล้ววันจันทร์นี้
อ่า
อีพี ที่สามแล้วก็กำลังเข้มข้นเลยครับผม
ครับผม
ครับผม
ทุกวันจันทร์ครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่องสามกดสามสาม
ครับ
นะคะฝากคุณได้ไปต่อด้วยนะครับ
อ่า แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องใหม่ของผมกับเกสด้วย
อ่ะ
เรื่องเรื่อง
คุณได้ไปเกิดครับผม
โอเคขอบคุณน้องสองคนด้วยนะคะ
คุณ คุณก่อนจะไปเกิดต้องตายก่อนนะฮะเออเอาล่ะไม่พอไม่พอ
อ่ะต่อไป เอาอีกคู่ไหม
เอาอีกสักครู่หนึ่ง
เอาเต้ยไหมเต้ยกับเจมมาไหม
เต้ย ดีฮะคุณเชิญเต้ยและเจมมาครับ
เต้ยเต้ยเต้ย
อาเต้ยกับเจ มาเต้ยกับเจมาเอาไงเขาทีมเดียวกันน่ะ
เต้ยเต้ยฝากละครด้วยนะฝากละครด้วย
เออเอาทีมเดียวกัน
ครับฝาก
ทีมเราส่งตัวแทนใครดีคุณ
ละครด้วย
ฮะ
บอยเลือกเลย
ฝากเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เต้ยกับนี่เลยมีนคุณมีนครับ คุณมีนครับคุณเจมอยู่สีนู้น
เออมีนมาอาเจมมาฮะเชิญเจมมาด้วยเชิญเจมมาด้วย
เอาเจมคุณเจมาด้วย
อันนี้เหมือนพระเลยนะ พร้อมไหว้เลยนะเสื้อก็สีก็ให้ด้วย
พี่บอยพี่บอยพี่เต้ยคุยกับผมมีนมีนพี่ไม่เอาสีพีชได้ไหมพี่กลัวเป็นพระ
คุณเต้ยคุณมั่นใจในกัปตันทีมคุณยังไงบ้าง
โอ้ยผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ชายผม
พูดได้ดี
มั่นใจมากไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างหน้าคงหน้าแข้งทุกอย่างแข็งหมด
อ่า
ฟิตเปรี๊ยะบอกได้เลยว่า
คุณ คุณสอนผมวิ่งไงแต่ตอนนี้คุณพร้อมไหมตรงนี้พร้อมไหม
เอ่อไม่ใช่แค่ตรงนี้พร้อมอย่างเดียว
อ่าขาก็พร้อมอ่า
ข้างล่างก็พร้อมขาก็พร้อมอ่า
เป็นไงล่ะ
ไอ้พวกนี้มันโม้มันแข็งทุกส่วนอยู่ไว้ตรงนั้นแหละ
ไม่ตรงไหนตรงไหนใจใจใจอาจจะไม่ค่อยแข็ง
หู หูหูเอาใจ
อ่
พอ
หูด้วย
า
เออฮะ คุณเอาให้ดีฮะคุณอ่ะเต้ยมา
เอาไป
เดี๋ยว
แบบนี้แล้วทีมเราส่งใครสู้
ขอฝากละครก่อนได้ไหมอยากฝาก
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
เฮ้ยฝากละครเร็ว
ละครมากเลย
มาละครมาละครมาละคร
ฝากละคร ฝากละครฝากละคร
คู่นี้คู่นี้คู่นี้
ฝากเลยฝากเลย
มือปราบมหาอุดด้วยนะครับฝากเชียร์ผู้กองกระทิงกับเสือผาดด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปนะมีอะไรในคุกแน่นอน
ผู้จัดผู้จัดดีใจผู้จัดดีใจ
เฮ้ย spoil นิดนึง spoil นิดนึง
ผู้จัดดีใจผู้จัด
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในคุก
โอเค ขอบคุณครับ
อ่ะเต้ยเปิดมาแบบนี้แล้วทีมเราส่งใครสู้ดีบอย
อ่ะ
คุณมีนครับ
อ่ะใจเบอร์ไหน
ยังไงนะครับ
เราวางใจไหมเราเห็นทั้งกัปตันและลูกทีม
สบายใจครับเพราะว่ากัปตันทั้งสองท่านหล่อมากครับผม แล้วก็มั่นใจว่าจะพาทีมผม ชนะแน่ๆ แล้วผมจะชนะสักครั้งหนึ่งในงานช่องปีนี้ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าปีเล่นมาสิบปียังไม่เคยชนะเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะอันเนี้ยตัดพ้อหรือว่า
ไม่แค่บอกว่าปีนี้ต้องชนะเพราะว่ากัปตันทั้งสองท่านดีมากเลยครับ
อ๋อ เหลือเทศนะฮะเทศ
เทศ
ครับ
อย่าให้เสียหน้า
ปีนี้เราต้องชนะให้ได้ครับพี่บอย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเราแพ้
พูดกับคนนั้นพูดกับคนนั้น
เพราะว่าปีที่แล้วเราแพ้ครับ ปีนี้เราก็เลยต้องชนะครับผม
ปีที่แล้วคุณก็อยู่กับผมเหรอครับ
เออ
ใช่เอาจำไม่ได้เหรอครับ
แก๊งเดิมเลยเหรอครับ
ถ้าปีนี้อยู่กับบอยแล้วแพ้อีกจะเป็นไงฮะเทศ
ปีหน้าผมก็ต้องอยู่กับคนอื่นสิครับผม
ไม่อยู่แล้ว
ปีนี้อยู่กับพี่อ้าว
คุณโอกาสคุณปีสุดท้ายปีนี้แล้วครับคุณบอย
สุดท้ายครับ พูดได้ดี
เอ็นดู
พูดใจเป็นคนเดียว
แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าความสนุกในสนามใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะยังไงเราไปดูแบบว่าฝีแข้งเขาซุปตาของเราในสนามแล้วกัน
ถูกต้องฮะ สุดท้ายแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้กัปตันทีมฝากดีกว่าฝากทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
เกรซและบอยครับ
อ่ะก็ฝากฟุตบอลช่องสามในปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูมาเชียร์พวกเราเยอะๆพวกเราก็ทั้งสองทีมเราจะแข่งขันกันอย่างเต็มที่แล้วก็ สิ่งที่สำคัญหลักๆเลยคือเราอยากจะมอบความสุขให้คนดูทุกคนนะครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับฟุตบอลช่องสามปีนี้ครบห้าสิบสี่ปีแล้วนะฮะนอกจากพวกเรานักแสดงผู้ชายที่จะเป็นเอ่อนักฟุตบอลมาเตะ
อ่ะ
ฮะ
ฟุตบอลในงานนะฮะก็จะมีนักแสดงน้องๆผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักนะครับมาเป็นโชว์ grand opening นะครับผมมาแสดงให้กับทุกคนด้วยก็
อ๋อ
ฝากแฟนคลับทุกคนด้วยทุกๆปีนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะที่สนามบอลก็แฟนคลับเข้าไปนั่งกันเต็มบ้านบ้านบ้านน่ารักมากๆเลยนะฮะก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการแข่งฟุตบอลก็ติดตามชมข่าวสารทางช่องสามได้เพราะว่าเราเราก็จะไปซ้อมกัน
ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
ก็จะเก็บภาพมาฝากกันเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
ใช่แล้ว
ติดตามกันนะฮะแล้วติดตามความสนุกได้เลยกับมหกรรมความสนุกช่องสาม ห้าสิบสี่ปี Three Miracle ขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวเราให้ถ่ายภาพนะคะ ทีมนักกีฬาของเราก่อน
ครับเดี๋ยวเชิญนักกีฬาทุกคนมาถ่ายภาพร่วมกันครับเชิญเลยนะครับ
อ่า เชิญถ่ายภาพเลยนะคะ
เอาละครับบูมครับ ระหว่างเขากำลังจัดการกันอยู่ตอนนี้นะครับ